เนี่ยวันนี้นักข่าวเนี่ยไปตามความคืบหน้าที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเขาบอกว่าเนี่ยทราบมาว่ามีคุณลุงคนหนึ่งถูกสุนัขพันธุ์พิทบูล2ตัวเนี่ยรุมขย้ำ คอเนี่ยเวอะเลยจนกระทั่งลุงเนี่ยเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ โดยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมนะครับ อยู่ที่บ้านป่าเหมือดรุ่งเจริญซอย 23 ตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผู้ก่อเหตุนะผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคือผู้ก่อเหตุเป็นหมาคุณผู้ชมผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคุณลุงอายุ 64 ถูกกัดเข้าที่ลำคอทั้งสองข้างนะครับคอเนี่ยเวอะเสียชีวิต นี่นะวันนี้ครับวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปตามความคืบหน้าโดยไปที่วัดป่าเหมือดรุ่งเจริญนะครับซึ่งมีการจัดงานศพของนายทองใหม่สูงอายุ 64 ถูกหมาพันธุ์พิษบูเนี่ยกัดจนตาย จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณยายคำมูลแก้วอายุ 73 นะฮะ บ้านของคุณยายเนี่ยก็อยู่ติดกับบ้านของที่เขาเลี้ยงหมาพิษบูนี่แหละนะครับบอกว่าเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย
ขังไว้
เห็นนายทองเนี่ยเดินถือไม้เท้าทั้งสองข้างเนื่องจากว่าพิการขาขวานะเดินออกจากซอย แล้วระหว่างผ่านหน้าบ้าน
เอาไม่อัน
หลังที่เขาเลี้ยงหมาพิษบูเนี่ยปรากฏว่าหมาเนี่ยมันลอดออกมาจากทางประตูรั้วบ้าน แล้วก็พุ่งกระโจนเนี่ยไปฟัดนายทอง นี่นะคุณยายบอกว่าตอนนั้นเห็นภาพคือแบบฟัดอย่างบ้าระห่ำเลยคุณผู้ชมฮะทั้งสองตัวเลยนะ คือเน้นเข้าที่กัดเข้าที่ต้นคอครับ จนเนื้อคอเนี่ยหลุดเลยคุณผู้ชมฮะ ตอนนั้นเนี่ย ทางคุณยายคำเนี่ยตกใจนะตะโกนเรียกเจ้าของหมาให้ออกมาช่วยเหลือนะครับ
ไปบ้าน
กว่าจะออกมาจับหมาเนี่ย3 นาทีคุณผู้ชม
เราของเขาไปหมด
นี่เอาหมาเข้ากรง
หลานเขาเป็นลูก
ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยฮะกลัวจะโดนกัดไปอีกคนนึง
หลายตัว
สุดท้ายเจ้าของหมาก็เอาหมาเข้ากรงแล้วก็รีบพานายทองเนี่ยส่งโรงพยาบาลแม่สายแต่ว่าเสียชีวิตครับเดี๋ยวลองฟังชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยฮะ
มาบอกมามัน เอาไม่อันไผ่เต่ามาเนี่ย มันก็เดินมาเดินมาหมาก็ออกมาออกมามันก็ชี้ ชี้เอาขวัญมันนี่ชี้ที่รู้โอ้ชี้
เอาไม้ไล่เหรอ
เอาไม่อันไผ่เต่ามาเนี่ย ชี้ไปก็ได้ก็มันก็ล่มเต่าอีกอะก็เต่าก็โจงก็มาคบตั้งนี่โจงก็มาคบตั้งนี่ก็วะหมดไอ้หนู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 ก็แล่นลงมาไอ้หนูก็ค่อนพัดมันเขาสองตัวก็ไปก็ มาที่นี่มันจะกะ
นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยจากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ซอยดังกล่าวเนี่ยรุ่งเจริญซอย 23 นะ บอกว่าเนี่ยนะบ้านหลังที่เขาเลี้ยงหมาพันธุ์พิษบูเนี่ยอยู่ปากซอยนะ เวลาที่เจ้าของหมาเนี่ยปล่อยหมาเนี่ยหมามันก็มักจะไปกัดไก่แล้วก็ไปกัดหมาของชาวบ้านภายในซอยเป็นประจำแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรนะก็บอกเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ย ดูแลหมาให้ดีหน่อยเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยไม่อยากเอาเรื่องนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันรุนแรงมากถึงขั้นที่ว่ากัดคอคนตายชาวบ้านผวาแล้วตอนนี้นะฮะ เวลาจะออกจากซอยเนี่ย คือไม่กล้าคุณผู้ชมฮะอยากจะให้เจ้าของบ้านเนี่ยย้ายหมาออกไปแต่ชาวบ้านเขากลัวแล้วไง นี่นะฮะตอนนี้หมามันก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นน่ะอยู่ในกรงนะครับ เนี่ยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า คดีนี้มันถึง หมาเนี่ยทำให้ทุกคนตายเนี่ยเจ้าของหมานี่ต้องรับผิดชอบนะปล่อยปละให้หมาเนี่ยออกมากัดคนตายได้เนี่ยนะ ถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ควรเลี้ยงจริงๆก็ไม่ควรเลี้ยงอ่ะอยู่ในชุมชนอยู่ในเขาเรียกบ้านอยู่ในเขตชุมชนเนี่ย นะฮะ ต่อให้ดูแลดียังไงมันอาจจะมีวันหนึ่งที่พลาดขึ้นมา แม้กระทั่งเจ้าของเองเนี่ยเคยมีข่าวบ่อยนะหมากัดเจ้าของนะฮะหรือไม่กัดเจ้าของก็กัดคนในบ้าน นี่นะฮะ หมาพันธุ์พิทบูลเนี่ยอันตรายนะครับ